สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่างสามัญประจำบ้านโดยผมช่างแอร์ครับ วันนี้นะครับเรามาอยู่กันในเรื่องของเครื่องปรับอากาศกันอีกแล้วนะครับหลายคนใช้แอร์กันมานานช่างแอร์นะครับก็ยังสงสัยอยู่ว่าไอ้ที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ย เราใช้กันได้ดีแค่ไหน คุณรู้จัก แอร์ดีแค่ไหนล่ะครับวันนี้นะครับซีรีส์นี้ช่างแอร์จะมา พูดในจุดที่ไม่เคยมีใครบอกทุกคนกันนะครับ คุณไม่เคยสงสัยนะครับว่าไอ้รีโมทเนี่ยที่ผู้ผลิตแอร์เขาทำทำกันมาเนี่ยทำไมมันมีปุ่มมาตั้งเยอะแยะคำถามก็คือ ได้ใช้ประโยชน์กันหมดหรือยังนะครับ วันนี้ในคลิปนี้นะครับผมจะเจาะลึกให้เห็นอย่างชัดเจนกันไปเลยครับว่า ไอ้ปุ่มบางปุ่มเนี่ยเราจะใช้หรือไม่ใช้ตอนไหนนะครับตรงนี้นะครับต้องบอกว่าขอยกตัวอย่างโหมดหลักๆนะครับที่สามารถพบเจอได้ในแอร์ทุกๆยี่ห้อนะครับแต่ว่าชื่อเรียกก็อาจจะแตกต่างกันออกไปนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับช่างแอร์มีรีโมทอยู่สองยี่ห้อเป็นการยกตัวอย่างนะครับด้านซ้ายมือเป็นของไดกินนะครับด้านขวามือเป็น Panasonic Inverter นะครับทั้งคู่เป็นอินเวอร์เตอร์เหมือนกันทั้งคู่นะครับ โอเคนะครับในตอนนี้นะครับ เรามารู้จักให้มันลึกซึ้งนะครับกับโหมดนะครับโหมดนะครับต้องบอกว่าจริงๆเนี่ย แอร์บ้านเราอ่ะมีใช้งานโหมดการทำความเย็นอยู่เนี่ยหลักๆนะครับก็มีอยู่ประมาณสี่โหมดนะครับในตอนนี้ช่างแอร์ขอยกโหมดหนึ่งที่ใช้กันบ่อยที่สุดนั่นก็คือ โหมด Cool นะครับโหมด Cool นะครับก็คือโหมดการทำความเย็นนะครับต้องขอบอกก่อนว่าก็เฉพาะในบ้านเรานะครับที่เป็นบ้านเมืองร้อนเนี่ยเราจะเห็นโหมด Cool นะครับก็คือโหมดทำความเย็นเพราะว่า cool ความหมายของมันก็คือทำความเย็นนั่นเองนะครับสัญลักษณ์ของมันดูได้ง่ายๆนะครับบางยี่ห้อจะเป็นสัญลักษณ์นะครับเป็นเครื่องหมายเรียกว่าเป็นเครื่องหมายเกล็ดน้ำแข็งนะครับเป็นเครื่องหมายดูเผินๆเนี่ยคล้ายๆกับเครื่องหมายดอกจันแต่ตรงปลายจะมีการแตกแฉกออกไปอีกนะครับ อ่าบางยี่ห้อก็อาจจะระบุเป็นตัวอักษรกันไปเลยว่านี่แหละโหมด Cool ของเรา และทำไมต้องมาพูดถึงโหมด Cool ทุกคนใช้โหมด Cool กันครับ ทุกๆคนใช้ ช่างแอร์ก็ใช้ ทุกคนใช้ครับ แต่ว่า ต้องยกมาให้เข้าใจครับ และเดี๋ยวตอนต่อไปช่างแอร์จะขอกล่าวถึงโหมดอื่นครับ อ่า โหมด Cool โหมด Cool คือการทำอะไรของเครื่องครับ โหมด Cool ก็คือโหมดการทำความเย็นอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะครับ หน้าที่หลักๆของแอร์นะครับ ก็คือหน้าที่ของมันก็คือการทำความเย็นอยู่แล้วครับ ถูกออกแบบมาให้ทำความเย็นนะครับ ดังนั้นตัวแอร์ทุกยี่ห้อทุกรุ่นจะมีเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์หรือจริงๆได้เฉพาะเจาะจงกันไปเลย เขาเรียกกันว่าเทอร์มิสเตอร์นะครับ เทอร์มิสเตอร์หรือที่เรียกว่าเซ็นเซอร์นะครับ มันเป็นตัวต้านทานที่สามารถปรับเปลี่ยนค่าได้ตามอุณหภูมินะครับ และค่าความต้านทานที่เกิดขึ้นนั้น ก็เอาไปประมวลผลแปลงค่าออกมาเป็นหน่วยอุณหภูมินั่นเองนะครับ เทอร์มิสเตอร์ตรงนี้หลายคนคงเคยได้ยิน เซ็นเซอร์อากาศ เซ็นเซอร์น้ำแข็ง สองชื่อนี้ทุกคนต้องรู้จักดีนะครับ ในยุคแรกๆนะครับ เซ็นเซอร์น้ำแข็งจะเสียกันบ่อยมากนะครับ เออาไฟกระพริบก็เซ็นเซอร์น้ำแข็งเสีย เดี๋ยวนี้เสียยากขึ้นกว่าเดิมเยอะครับ ช่างแอร์บอกว่าช่างแอร์ผ่านมาหลายเครื่องเนี่ยต้องบอกว่าเซ็นเซอร์เสียน้อยมากครับ ไม่เยอะ ไม่เยอะเท่าแผงวงจรคอยล์ร้อนเสียสำหรับ แอร์ Inverter นะครับ มันจะเอาค่าที่ได้จากเซ็นเซอร์นะครับ และก็แอร์ทุกยี่ห้อเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น แบบธรรมดาที่ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์หรือว่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์ก็ตาม อย่างน้อยๆแอร์ทุกเครื่องจะต้องมีเซ็นเซอร์สองตัวเสมอ นั่นก็คือเซ็นเซอร์อากาศนะครับ ซึ่งจะทำหน้าที่หลักก็คือตรวจจับอุณหภูมิครับ ว่าในห้องตอนนี้อุณหภูมิมันได้เท่าไหร่แล้วนะครับ โดยเซ็นเซอร์ตรงนี้เนี่ยแต่ละยี่ห้อเนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งที่แตกต่างกันนะครับ ให้เข้าใจก่อนนะครับ ช่างแอร์ก็ยกตัวอย่างของไดกินนะครับ เขาจะอยู่ตรงด้านหน้านะครับ บริเวณใกล้ๆกับหลอดไฟนะครับ จะมีช่องรับลมอยู่บริเวณตรงนั้น บางยี่ห้อนะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ยี่ห้อ แอล จี นะครับ มันจะอยู่บริเวณด้านขวา ถ้าเรามองเข้าหาเครื่องนะครับ แล้วก็ บางยี่ห้อนะครับ ก็จะอยู่บริเวณด้านบนนะครับ ตำแหน่งที่ลมดูดเข้ามานะครับ โดยจากประสบการณ์แล้วช่างแอร์คิดว่าตำแหน่งที่มันควรจะเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดนะครับ ควรจะเป็นตำแหน่งด้านบนด้านดูดนะครับ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าตำแหน่งอื่นไม่ดีนะครับ แต่โดยหลักการแล้วเนี่ยมันควรจะเป็นลมที่ผ่านเข้าเครื่องซ้ำอีกครั้งหนึ่ง ลมที่วนผ่านเข้าเครื่องควรจะเป็นอากาศตรงนั้นที่เอามาประมวลผลนะครับ แต่เข้าใจว่าการดีไซน์โครงสร้างของตัวเครื่องก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ผู้ออกแบบเนี่ยทำมาแบบนั้นต้องบอกว่าไม่มียี่ห้อไหนผิดนะครับ แต่ละยี่ห้อเขามีเหตุและผลของเขาเองนะครับ ที่ช่างแอร์พูดแบบนี้เพื่อแค่เข้าใจเฉยๆว่าเซ็นเซอร์มันอยู่ตรงไหนนะครับ แต่ยี่ห้อก็มีอาจจะตำแหน่งอื่นไปอีกช่างแอร์ขอไม่พูดถึงแล้วกันเพราะว่าแอร์มันมีหลายยี่ห้อมากนะครับ โอเค แล้วเซ็นเซอร์ตรงเนี้ยมันจะเอาไปทำอะไรนะครับอ่ะช่างแอร์ลืม เซ็นเซอร์อีกตัวหนึ่งเรียกว่าเซ็นเซอร์น้ำแข็งนะครับเซ็นเซอร์ตัวนี้บทบาทสำคัญไม่ได้เยอะมากนะครับสำหรับ สำหรับอินเวอร์เตอร์จะมีบทบาทเยอะแต่สำหรับรุ่นธรรมดาที่ไม่ใช่อินเวอร์เตอร์เนี่ยบทบาทจะน้อยนะครับเพราะหน้าที่หลักของมันก็คือเป็นตัวป้องกันไม่ให้แอร์เนี่ยเกิดสภาวะที่เรียกว่าเป็นน้ำแข็งเหมือนในตู้เย็นในยุคก่อนครับมันจะเป็นน้ำแข็งดังนั้นแอร์ห้ามเป็นน้ำแข็งเด็ดขาดดังนั้นตัวนี้จะเป็นตัวเหมือนเบรกระบบนะครับเหมือน shutdown ระบบถ้าหากว่าระบบมันทำงานผิดปกติและอาจจะเกิดการเป็นน้ำแข็งเนี่ยเมื่ออุณหภูมิตรงแผงรังผึ้งคอยล์เย็นเนี่ยมันเข้าใกล้ศูนย์องศามันก็จะสั่งหยุดระบบครับ ตอนนี้ช่างแอร์พูดมานานเนี่ยยังไม่ได้พูดถึงตัวโหมด cool ที่เรากำลังโฟกัสกันอยู่เลยนะครับ ก็ ต้องให้เข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับและเราก็จะรู้ว่าทำไม ถึงต้องมาคุยกันเรื่องของโหมด cool นะครับ โอเค หลักๆของโหมด cool เนี่ยไม่ใช่เซ็นเซอร์น้ำแข็งครับหลักๆของโหมด cool ก็คือเซ็นเซอร์อากาศนะครับหลักการของมันก็คือ ตัวเครื่องนะครับจะรับค่าที่เราตั้งค่าอุณหภูมิไปจากรีโมทนะครับสมมุติเราตั้ง ยี่สิบห้า องศาตัวเครื่องก็จะจดจำว่าอุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศานั่นคือเป้าหมายของมันนะครับจากนั้นตัวเครื่องก็จะสั่งให้คอมเพรสเซอร์ทำงานไม่ว่าจะเป็นระบบอินเวอร์เตอร์หรือไม่อินเวอร์เตอร์ก็เถอะมันก็จะสั่งให้ทำความเย็นนะครับเมื่อความเย็นมันเข้าใกล้อุณหภูมิที่เราตั้งนะครับตัวเครื่องก็จะตัดการทำงานรู้ได้อย่างไรก็เป็นเซ็นเซอร์ที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นะครับว่าเมื่ออุณหภูมิมันเข้าใกล้ ยี่สิบห้า เนี่ยมันก็เริ่มจะลดรอบสำหรับอินเวอร์เตอร์นะครับมันก็จะเริ่มลดรอบลดรอบแล้วก็เลี้ยงเพื่อให้อยู่ในตำแหน่งประมาณ ยี่สิบห้า องศานะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นธรรมดานะครับเมื่อถึง ยี่สิบห้า องศาเป๊ะมันจะตัดการทำงานนะครับ ช่างเอโกกระซิบก่อนนะครับว่าเทคนิคนี้บางยี่ห้อก็ไม่ได้ทำแบบนี้นะครับยี่ห้อไหนที่ทำแบบนี้ถือว่าเขาเที่ยงตรงกับค่าที่เราต้องการนะครับแต่บางยี่ห้อนะครับเขาจะทำการให้เครื่องเนี่ยตัดการทำงานเมื่ออุณหภูมิเนี่ยมันต่ำกว่าที่เราตั้ง ผมสมมุติว่าถ้าเราตั้ง ยี่สิบห้า เครื่องอ่ะจะปล่อยให้เครื่องทำความเย็นไปจนถึง ยี่สิบสี่ โอ้ยบางยี่ห้อไปถึง ยี่สิบสาม นะครับแล้วถึงจะตัดดังนั้นความรู้สึกในการทำความเย็นของแต่ละคนที่บอกว่าใช้แอร์ยี่ห้อนี้นะเย็นกว่านะใช้แอร์ยี่ห้อนี้นะเย็นกว่านะที่นี่ไม่เย็นเลยช่างแอร์ต้องบอกว่าต้องพิสูจน์อุณหภูมิกันนะครับถ้าไม่เชื่อช่างแอร์นะครับแนะนำไปซื้อเครื่องวัดอุณหภูมิจาก Shopee Lazada กันมาแล้วก็มาวัดอุณหภูมิดูเลยว่าในห้องของเราเนี่ยอุณหภูมิมันได้ตามที่เราตั้งที่รีโมทหรือเปล่ายี่ห้อไหนได้ตรงแต่ว่าเขาซื่อสัตย์กับผู้ใช้งานยี่ห้อไหนไม่ตรงแสดงว่าเขาแอบจะ <coughs> นิดนึงนะครับถ้าไงไม่ไม่ขอบอกว่ายี่ห้อไหนนะครับลองสำรวจดูเองนะครับว่าของเราใช้ยี่ห้ออะไรอยู่แล้วเป็นยังไงนะครับก็ ลองดูนะครับสำหรับโหมดคู่นะครับ เมื่อได้ถึงตรงนี้แล้วถามว่าโหมด Cool จบหรือยังช่างแอร์บอกว่า มันยังไม่จบนะครับ มันมียังมีอะไรที่ช่างแอร์อยากจะบอกท่านผู้ชมนะครับ ที่ชมคลิปนี้ให้เข้าใจลึกซึ้งกันมากกว่านี้ครับ โอเค เมื่อเรารู้หลักการทำงานของโหมดทำความเย็นดีแล้วเนี่ย ต่อมานะครับ ช่างแอร์จะสาธิตให้ดูนะครับว่าการใช้โหมดเป็นยังไงนะครับสำหรับโหมด Cool นะครับ อุณหภูมิจะโชว์เสมอเลยนะครับ ยกตัวอย่างในรีโมทของ Panasonic ก็จะโชว์เป็นอุณหภูมินะครับ ยี่สิบสี่จุดห้า นะครับ ของของเขาของ Panasonic รุ่นนี้เนี่ยสามารถตั้งเป็นทศนิยมได้นะครับ อ่าถ้าเราตั้ง ยี่สิบห้า อุณหภูมิก็จะได้ประมาณ ยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็จะประมวลผลไม่ว่าจะเป็นอินเวอร์เตอร์ธรรมดาก็แล้วแต่นะครับ ถ้าอินเวอร์เตอร์ก็จะเกาะอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ อ่าส่วนไดกินก็เหมือนกันนะครับ ก็ตั้งอุณหภูมิ ยี่สิบห้า ของรุ่นนี้ที่ช่างแอร์มีเนี่ยไม่มีตัวอ่าปรับได้เป็นทศนิยมนะครับ ปรับได้ครั้งละ หนึ่ง องศาเลยนะครับ ของไดกินเขาจะไม่โชว์เป็นโหมด Cool แต่ก็โชว์เป็นสัญลักษณ์แทน นั่นคือว่าเป็นโหมด Cool นะครับ ดังนั้นนี่เป็นสิ่งสำคัญนะครับ นี่เป็นสิ่งสำคัญ ช่างแอร์ขอย้ำ นี่คือสิ่งสำคัญก็คือใช้แอร์ทุกครั้งดูโหมดให้ดีนะครับ หากเราอยู่ในโหมดตำแหน่งที่ไม่ถูกต้อง มันจะทำให้แอร์ไม่เย็นนะครับ มันเป็นสิ่งที่มองข้ามไม่ได้ โดยเฉพาะเด็กผู้สูงอายุนะครับ ที่ไม่ค่อยเข้าใจหลักการ ให้สอนผู้ใช้งาน กลุ่มนี้ไว้เสมอนะครับว่าการใช้งานแอร์ทุกครั้งนะครับ จะต้องให้รีโมทมันโชว์เลขอุณหภูมิ หากมันโชว์เลขอุณหภูมินะครับ ก็จงมั่นใจว่ามันน่าจะเป็นโหมดทำความเย็นแหละ อ่า ที่ช่างแอร์พูดแบบนี้นะ ต้องบอกว่าที่ใช้เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้นนะครับ ในประเทศไทยเรามีโหมดอย่างเดียวก็คือเรียกว่าระบบทำความเย็นแบบ cooling only นั่นก็คือสังเกตได้ว่าแอร์บ้านเราไม่มีโหมดทำความร้อนครับ ช่างแอร์จะไม่ขอพูดถึงโหมดอื่นวันนี้จะโฟกัสที่โหมด Cool ดังนั้นจบตรงนี้ก็คือว่าสรุปก็คือใช้แอร์ทุกครั้งต้องโชว์เลขอุณหภูมิ ถ้าไม่โชว์เลขอุณหภูมิช่างแอร์ แนะนำว่ากดปุ่มโหมดครับ ปุ่มโหมดทุกยี่ห้อจะเป็นการวนนะครับ จะเป็นการวน วนอยู่กี่โหมดก็แล้วแต่แหละว่าเขามีโหมดอะไรบ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่จะวนนะครับ บางยี่ห้อจะมีปุ่มไว้จบเลยครับ นี่ช่างแอร์ไม่มีไว้สาธิต บางยี่ห้อยกตัวอย่างของไดกินนะครับ มันจะมีรุ่นหนึ่งที่มีคู่นะครับ ได้นะครับ แล้วก็ แฟนนะครับ กดปุ่มตามนั้นเลยจบ แต่ถ้าเป็นรุ่นอื่นที่มีปุ่มโหมดนะครับ นี่ปุ่มโหมดอยู่ตรงนี้ครับ M O D E ก็คือกดวนไปจนกว่ามันจะโชว์เลขอุณหภูมินะครับ ผมยกตัวอย่าง ผมจะลองกดให้ดูนะครับ กดโหมดปุ๊บ เลขอุณหภูมิหาย ทำยังไงทีนี้ ก็กดปุ่ม อีกทีนึง อ้าว ยังไม่หายอยู่ กดอีกทีนึง อ้าว โชว์แล้ว นี่แหละครับ เป็นโหมดที่เราจะต้องใช้เสมอ โอเค เข้าใจนี้แล้ว จงสอน ปู่ย่าตายายนะครับ พ่อแม่ที่ไม่ค่อยจะสันทัดเรื่องของการใช้งานแอร์นะครับ เรื่องแบบนี้ เพราะว่าเป็นสิ่งที่แอร์ไม่ได้เสีย แต่มันจะทำให้แอร์ไม่เย็นนะครับ โอเค ทีนี้ปัจจัยต่อมาเมื่อเราเห็นเลขอุณหภูมิแล้ว เคยสงสัยบ้างหรือเปล่าว่า รัฐบาลกับหน่วยงานราชการเราเคยได้ยินปั่นหูมาตั้งแต่เด็กครับว่าอุณหภูมิแอร์ต้องเปิด ยี่สิบห้า องศานะเพื่อประหยัดไฟหลังๆมาแค่นี้ไม่พอครับยังมารณรงค์บอกว่าตั้ง ยี่สิบเจ็ดสิและเปิดพัดลมช่วยเอาล่ะทีนี้โอเคช่างแอร์ต้องบอกว่าการทำแบบนี้ไม่ผิดครับตั้งแอร์บอกว่าขอบอกว่าไม่ผิดนะครับแต่ช่างแอร์บอกว่าถ้าเราทำตามแล้วรู้สึกไม่เย็นอ่ะตัวใครตัวมันนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าพฤติกรรมการใช้งานการอยู่อาศัยของเราเนี่ยไม่เหมือนกันสังเกตได้นะครับ ง่ายๆเลยคุณคิดว่าเราอยู่ในห้องเดียวกันแต่ละคนเหงื่อออกเท่ากันหรือเปล่าต้องบอกว่าไม่เท่ากันนะครับการเผาผลาญนะครับรวมถึงเหงื่อที่ถูกขับออกมาไม่เท่ากัน นะครับแต่ว่า มันจึงทำให้แต่ละคนเนี่ยรู้สึกถึงอุณหภูมิที่แตกต่างกันบางคนพอใจอุณหภูมิแค่นี้บางคนไม่โอเคดังนั้น ช่างแอร์บอกว่าให้เราตั้งอุณหภูมิตามที่เราสบายคำถามคือถ้าคุณอยู่ไม่สบายคุณจะเปิดแอร์ทำไมนะครับก็แนะนำว่าเปิดพัดลมครับถ้าคุณคิดว่าคุณเปิดแอร์แล้วยังไม่สบายนะครับแต่ว่าถ้าใครพอใจกับการตั้งอุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด และเปิดพัดลมช่วยก็โอเคใครพอใจที่ ยี่สิบห้า ก็โอเคสำหรับช่างแอร์เอง ยี่สิบห้า ยังรู้สึกไม่เย็นครับจากปกติช่างแอร์จะเปิดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ครับ หลักการก็คือแล้วมีสูตรตายตัวหรือมีเทคนิคอะไรไหมช่างแอร์มีเทคนิคอย่างนี้ครับและเราควรจะตั้งอุณหภูมิเท่าไหร่มีเทคนิคหรือเปล่าอันนี้พูดถึงเทคนิคนะครับพอใจไม่พอใจโอเคไม่โอเคอีกเรื่องหนึ่งนะครับช่างแอร์บอกว่าจริงๆแล้วมันมีทฤษฎีอยู่นะครับไม่ขอกล่าวถึงทฤษฎีแต่จะบอกผลหรือว่าสูตรผลหลักการสั้นๆเลยก็คือ การเปิดแอร์ที่ดีนะครับให้ตั้งอุณหภูมิที่รีโมทนะครับให้ต่ำกว่าอุณหภูมิภายนอกนะครับอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ องศาเสมอ ต่ำกว่าอุณหภูมิภายนอก ห้าถึงสิบ องศาเสมอนะครับช่างไงบอกเลยนะครับว่าก็บ้านเรานะครับเมืองไทยอากาศโดยเฉลี่ยนะครับของบ้านเราอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศานะครับการดีไซน์เครื่องปรับอากาศที่จำหน่ายในไทยก็จะถูกดีไซน์อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเช่นเดียวกันใกล้เคียงครับ สามสิบห้าถึงสามสิบแปด ประมาณนั้นในการดีไซน์นะครับ อ่าดังนั้น หากตามทฤษฎีของที่ช่างแอร์ว่านะครับดังนั้นเราควรจะตั้งอุณหภูมิถ้าต่างกันสิบองศาก็ควรจะอยู่ที่ยี่สิบห้าถ้าต่างกันห้าองศา ก็จะอยู่ที่ประมาณสามสิบ นะครับแต่ว่าถามว่าสามสิบโอเคไหมบางคนโอเคนะครับเคยได้ยินหรือเปล่าบางคนเปิดแอร์สามสิบนี่โอเคเลย แต่บางคนไม่โอเคแต่ช่างแอร์ก็บอกว่า สำหรับบ้านเราเนี่ยเหตุผลที่หลายคนหลายคนเลยนะครับ จะไม่โอเคกับการตั้ง สามสิบ ถึงแม้อุณหภูมิภายนอกจะร้อนจัด สามสิบห้า แต่ถ้าเราตั้ง สามสิบ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ ความชื้นบ้านเราเป็นเมืองร้อนนะครับ ร้อนชื้นนะครับ ความชื้นมันจะไม่ได้นะครับช่างเอจะขอไปกล่าวถึงในเรื่องของโหมด dry หรือโหมดความชื้นนะครับถามว่าไม่ค่อย work ถ้าตั้ง สามสิบ แต่ว่าจะ work เมื่อตั้ง ยี่สิบห้า นะครับ แต่ แต่เมื่อฝนตก แต่เมื่อกลางคืนนะครับ อุณหภูมิมันจะลงต่ำลงไปอีกนะครับอ่ะโดยเดี๋ยวนี้เรามีตัวสับสมาร์ทโฟนกันนะครับ ลองดูครับว่าอุณหภูมิที่เราอยู่แต่ละพื้นที่เนี่ยเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้เนี่ยเขตประเวศที่ช่างแอร์อยู่เนี่ยอุณหภูมิ ยี่สิบหก องศาครับ แล้วก็มีฝนตกนะครับ วันนี้อากาศค่อนข้างเย็นนะครับ ดังนั้นถ้ายึดตามทฤษฎีนะครับ ตรงนี้ควรจะตั้ง ยี่สิบเอ็ด องศาเลย นั่นคือดีที่สุดนะครับ แต่ถามว่าตั้งสูงกว่านี้ได้ไหม ได้ครับ ช่างแอร์ว่านี่คือทฤษฎีนะครับ แต่ว่าได้หรือไม่ได้นี่มันอีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเคครับ นี่คือทฤษฎีลองเอาไปลองทำตามดูครับ ดังนั้นนี่จึงเป็นที่มาว่าหน้าหนาวก็ควรตั้งแอร์ให้มันต่ำลงนะครับ ต่ำลงกว่าปกตินะครับ ถ้าเป็นหน้าร้อนก็สามารถตั้งให้สูงขึ้นได้ เพราะว่าจะดูกันที่ส่วนต่างประมาณ ห้าถึงสิบ องศานะครับ ตรงนี้นอกเหนือจากนี้สามารถยืดหยุ่นได้ เพราะว่าคนเรานานาจิตตังครับไม่เหมือนกันนะครับ ตั้งแต่ว่าไม่เหมือนกัน นี่เพียงแค่เป็นทฤษฎีเล็กน้อยๆเท่านั้นนะครับ ที่จะมาแนะนำทุกคนกันในวันนี้นะครับ ช่างเอมั่นใจว่าเรื่องเหล่านี้ไม่มีใครบอกนะครับ และถึงแม้วันนี้ทุกคนจะได้อะไรกลับไปจากการชมคลิปเนี่ยซึ่งอาจจะใช้ได้ผลกับชีวิตประจำวันเราหรือได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับ สามารถ feedback คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจช่างแอร์ด้วยนะครับสำหรับตอนนี้นะครับโหมด Cool ต้องลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ